ของผมครับ
อันไหนหุ่นยนต์
อันนี้ครับก็หุ่นยนต์
ผมก็มีหุ่น
และอันนี้
อ่า
ยนต์ครับผมสามารถยิงได้ด้วยครับ
คือ ปืนครับ
อืม
อันนี้คือ ระเบิดครับ
ครับ
จะยิง
อันนี้ของผมมีจรวด
อ๋อ แค่นี้ใช่ไหมลูก
อันนี้หมา
ของ
อันนี้หมาผม
อิงเป็นอะไรนะอิงเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ที่เสร็จแล้วนี่เนาะ อันนี้คืออะไรคะ น้องทำอะไรเอ่ย
อุ้ยตกตกตกเกือบตก
ปั้นอะไรนะ
ลุ่มน้ำ ABC หรือเปล่า
ใช่ป่ะ มันคืออะไรนะคะลูก
ลุ่มน้ำ
อ๋อเดี๋ยวปั้นให้เสร็จก่อนของให้คิวอะไรของให้คิว
ผม อันนี้ของจรวดอันนี้
ฮะ จรวด
เรายิงแมนยูมันคนง่ายค่ะ
เหรอครับอ๋อของโยเกิร์ตเสร็จหรือยังเอาที่เสร็จอันนี้อะไรนะลูกมีอะไรบ้างนะคะลูก
ใช้ไม่หมดเอาสองอันก็พอมั้ง
ฮะอันนี้ของโยเกิร์ตเป็นอะไรบ้างอันนี้อะไรคะ
ไปปั้นหน่อยมั้ง ไม่เอา
อันนี้อะไรเอ่ย
มีขนมเค้กมีแหวนแล้วก็มีกระทงแล้วก็มี
เอาเปิด เอาเลยโพพญานาคนี่ใช้เวลาเป็นปี แน่
เหรอคะอ๋ออันนี้ผลงานของโยเกิร์ตอะไรนะของอิงเล่า
ต้ม
มีบ่อปลาบ่อปลา
มาซิมันมีอะไร บ่อปลากับอะไร
อันนี้
กับอะไร
เอาอิง ก็แล้วไม่โอเคก็ต้องอิง
ไหนขนมเค้กเหรอ ไหนดูซิดูขนมเค้กหน่อย
อีมา
อ๋อขนมเค้กกับบ่อปลา
ว้าไอ้มันหลุดอีกแล้ว
ปั้นใหม่ได้เลยให้คิวไม่เอา
จริงๆมันอยู่ในแม่น้ำโขงครับ
ไม่ขาด
เหรอครับอันนี้ของไอ้นะทำเป็นอะไรนะลูก
แม่น้ำคงคาพญานาคครับ
พญานาคเหรอมันอยู่ที่ไหนนะ
แม่น้ำโขงครับ
มันเสร็จหรือยังตอนนี้เนี่ยทำเสร็จหรือยัง
ยังเตือกเลยครับ
ยังเลยโอ้โห
ต้องใช้ไหม
นัทเคยเห็นหรือยัง
เคยแล้วครับ
ไอ้นัทเคยเห็นที่ไหนอะลูก
เคยเห็นที่ ตามตรงวัดหรือว่าตามตรง วัดต่างประเทศหรือว่าจะตาม แถมพญานาคก็ยังเป็นบันไดของสวรรค์ใช่ไหมครับ
ครับอ๋อค่ะเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนค่ะของน้องทำอะไรคะลูก
เค้ก
ไหนขนมเค้กมีไหนคะลูก
ค่ะเราทำแฮมเบอร์เกอร์เสร็จแล้ว
นี่เหรอคะอ๋อขนมเค้กของน้องทำอะไร
แฮมเบอร์เกอร์เสร็จแล้ว
แฮมเบอร์เกอร์อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้อ๋อนี่คือแฮมเบอร์เกอร์อันนี้จะทำอะไรต่อ
จะทำแพนเค้ก
อ๋อทำแพนเค้กของพี่ชามีไหนแล้ว
ของอยู่นี่
ของหนูเป็นผลงานเป็นอะไรคะ
เป็นสระน้ำ
สระน้ำแล้วมีอะไรอีก
ของหนูก็มีสระน้ำแต่ของหนูเป็นรูปประดับให้มีนาแล้วหนูจะเอานี้มา
ไหน อ๋อมีดอกประดับด้วย
อ้วนค่ะหนูมีหนู
ค่ะ ไม่เอาไม่เอา
ทำหลังคาหนูได้ให้มาเลย
อ๋อ ค่ะของมีนาทำอะไรนะคะเนี่ย
สระน้ำสระน้ำของมีนาสระน้ำใหญ่
สระน้ำ อันนี้ทำอะไรคะ
เค้กใบไม้
ขนมเค้ก ขนมเค้กใบไม้
ขนมเค้กใบไม้ค่ะ
ของน้องทำเป็นอะไร
อันนี้โดนัทเค้กสองครับ
เค้กสองของไอคิวของนิวเยียร์ทำอะไรครับ
รถถัง
รถถังแล้วมีอะไรอีก
กำลังสร้างรถถัง
อ๋อกำลังสร้างรถถังอยู่
รถถังมันตัวนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับผอหรือยัง
สวัสดีครับคุณครูพระใจเหลือง อ่อน
อันนี้อะไรนี่
<laughs> เต็ม steam เลยบอกพอซิเป็นอะไรคะ
รถถัง
อะไรนะ
ปี
ตีไม่ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดนี่คืออะไร
เปล <laughs> วันนี้จินตนากา
นี่สระน้ำ
อันนี้ของหนูแบ่งให้นี่นะ
ร ค่ะนะแบ่งให้เพื่อนด้วย
นึกว่าไอศครีม
ไอศครีมอะไร
ลองบอกซิมีอะไรบ้าง
ครีมของทางฝั่งนู้น
ไอศครีมฝั่งนู้น
ฝั่งนี้
อันนี้อะไรเนี่ย
เค้กครับ
เค้ก
อันนี้โดนัท
ขนม
โดนัทสีดำ
โอ้นั่นทำหลายอย่างเลย
สีดำ
รถถัง
รถถังครับรถถังครับ
โอ้โหอันนี้ให้จะพอรถถังนักนะ
<laughs> ทำต่อเลยนะคะ